จังบ่ อู้ มันขนาดเลยวะ จัดแล้วหนึ่งแต้ม กับตอกหน้าปุญญฤทธิ์ ปุญญวัฒน์นี่หนังวะ เนี่ย แต้มแรกจัดแล้วครับ หนึ่งแต้ม ใส่หาเฉียดกำลังสวย แก้ว น่าบักเถิกไง ไม่มันเยิ่มเลย อ่าแต้มสองจัดอีกแล้ว บักเถิกไง ตัวหยายุดยิดยุดยิดยุดยิดมาอยู่ เรียนไปหามึงเถอะ ไหนก็สอดเนาะพี่วะ ตัวหยานุ่มน้ำนุ่มน้ำมาเลยวะ อ่าเรียบร้อย ตัวเริ่มเลย โอ้โห โอ้วันตุยเลยวะ หนูแถวนี้มันมันมันแถววะ วันตุยเลย ยางขาด
อืม
เออ ได้ยัก
บ่ขาดดอกมันสั่นโพด
ได้ยักตัว
นี่ละวะเดี๋ยวอยู่นี่ว่าตัวหนึ่งยังบัวอยู่นี่ตัวหนึ่งไปเลยอะ
นี่เดี๋ยวยางเขาไปเอาอยู่นี่แหละบัวหลุดเลย
ย่างไปผิดทาง มื้อนี้ย่างผิดทางว่ะ
อืม นางถือพระ
ไปกับทิศในนี่ย่างผิดทางเลยมื้อนี้ <laughs> เซ็งเลยว่ะ
พิสูจน์เลยสิ
ไอ้ชายเอาตอกมาโชว์ผู้ใดให้ตอกกันใด
บ่คือดอก
เอาตอกมาโชว์ยังวะ ตอกผู้ใดงามหมู่กัน
ยิงบ่งามแต่กัน
เอา
โอ้ยยิงบ่ถึกส่งเลยว่ะที่ไหน
โชว์ โอ้ตอกไข่ได้เลยนี่
ไข่อุดมพล ส่งมาให้เทียด เอาไป
ป้าสามารถที่กันอยู่โคตรโคตรดีเลยนี่
ฟาดโทอุดมพลว่าซั่น
โอ
ไอ้ต่อกัน้คนเดียวเลย
เอาส่วน เอา
เจ้าขึ้นไปก่อนแต่ที่ใบมัน
พูดแล้วอ้อม
หนูหลายตัวอยู่เสีย
อ่ามีแต่ตอกผ่านในตัวนี้แตก
ที่ไหน
ข้างในเบิดไปเลย
เต็มเลย
ที่ไหน
หืม
มีหนูดิ
นี่หนู
ไปไหม
มีหนูดิ
เอ๊ะ
กัดกันอยู่ในหมู่ป่าข่อยลุกมานี่เดี๋ยวบักออด หนีมากข่อยยังว่าข่อยเอ้าว่าแต่พวกนี้ข่อยก็นำกดมาแล้วตัว
ขึ้นไปบ่ทันหอดไปเกี่ยวซ้ำถอยกลับมา
ไป ขึ้นไปอยู่บ่
ไป
เออไป
ว่าว่าจะมัดยางอยู่ขึ้นไปไหมว่าซั่นว่า
เออ พี่รอดเมื่อยบ่
โอ้เสียง
ได้เบิด
เสียงมันบ่ม่วนโพด
เตี้ยกับเตี้ยพูดเนาะ
เออเสียงเสียง
มันเปะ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 อันบ่แม่น
เออบ่เข้าจักเที่ยนี่
เสียงอันบ่แม่น
บักสมหวัง
อุ้
ข่อยก็เลยบอกว่ามึง
ยสั่นเบิ่งนี่อยากสิรู้เสียง
แตกเบิดแล้ว
การล้านน่ะสั่นเบิ่งการล้านอยากรู้เสียงมัน
ลองลองสั่นลองลองลองสั่นให้เพิ่นเบิ่งอยู่บัดเจ้า
เจ้ามาจากกัน
น่ะ สองอันแล้วกันนั่น
มาเลย
มาเลยท่านจ้ะ
เอามาเลยเทศเอามาให้เทศเลย
มาเลยไหนมีแต่เขาโอนเงินให้เบิดแล้ว
บ่เอามาเทศ เจ้าเบิ่งเสียงตอกข่อยเดียว แตกเบิดเลี้ยว
มันแตกเบิดแล้ว
อืม
อืมแตกหมดแล้ว
อืมนี่อันนึงนี่แตก
อืมหนังม้วนคือเก่าเลย
ไอ้ดังมวนอยู่
นี่มันเสียงมันดังม่วนคือเก่าอยู่ตัวนี้
บ่ได้ก็สร้างตัว
เพิ่นสั่นเพิ่นสั่นคือสั่นในคอยจะดังอย่างแห้งเดี๋ยวไปก่อนพุ่นน่ะได้ยินฮอดฮอดพุ่นพุ่นน่ะห้องที่ได้
ไป
โอ้อันนี้ต่อเม็ดแตง
โอ้ยตัวการลั่นเนาะ
อันนี้ต่อเม็ดแตงมันดังแฮง ได้เบามือไว้พุ่นแหล้ว
ได้ย่อไว้เบิดแล้วนี่
โยไว้นั่นแหล้ว
ค่อยๆก็ยังแห้งแล้วครับ
ใส่ต่อที่รอดอ่ะ
ก็ดีค่อยท่านนี่ก็แห้งแล้วเนี่ย
โอ้ยดังดียังดังดีเลยนะ
ยังดีสุดบ่เห็นโน่นเพิ่น ไปหม้องใดก็ไปเบิ่งนี่ก็เที่ยนี่ก็บ่มีคนรู้อยู่ย่างไปเบิ่ง
โอ้เอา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 มาแต่นำบักพันตินี่
แม่น
แม่นคู่มันหมานตัวนี้ มันไปเถื่อนมามันหมานตัวนี้
ว่าแต่มันไปก็ได้อยู่เลย
<laughs> มื้อนั้นมันไปได้เจ็ดโตเนาะ <laughs> เอาควายเดียวตายเบิด <laughs> โอ้ย ห่ามึงเอ้ย
ไปเลยยางไปโลดยางไปตำปลาหญ้าเขาปลูกยางคักเลย
ไม่
โอ้ยเดือกแล้ว
เลิกแล้ว
<laughs> พากันเฮ็ดงานอีกแล้วพรุ่งนี้ <laughs> นี่จะพากลับบ้านแล้วบัดนี้เดึกแล้ว
สิ่งเลยวะ
<laughs> มื้อใหม่มาแจ้เอาโลดเจ้า
มันเกี่ยวอัน
เจ้าก็คิดฮอดป่าคำป้อมพู้นแหล้วคือสิ คือสิคนบ่กวนโดนแล้วคือสิแตกยาวๆอยู่
ไปบ่มัดมัดทั้งนี้แหละก็แล้ว
ป่าคำป้อมจักมื้ออยู่
เออ เดี๋ยวเขาลงมาสิวมาบ่มเด้อเพิ่น
ยิ่งหนูบ่ถึกเสยแล้วที่ไหน
อา
โอ้ย มูนี่ลูก
อา
ลูกมันลูกมันลูกมัน
<laughs>
ยิ่งบ่ถึกอีกเลย
อา
บ่ถือกันวะ
เดี๋ยว
<laughs>
บักไงทำได้เดี๋ยวนี้
นี่เป็นไดบัดทีนี้
เป็นดิขึ้นไปแก้
เร่งเลย
<laughs>
ผมอยากไปแก้แก้
เนี่ยขึ้นไปดิ
เซ็งเถอะบัดทีนี้
ตัวหนึงน่ะบ่ได้ยินซ้ำ
เห็นอยู่อยู่ตรงนู้น
จะจะจะ ของแท้นี่การล้านผู้ใดอยากได้พี่หนาทางจองไว้โลดนี่
จ้าจ้า
อืมปลาไว้
ป้าอ้อย
เออ
ป้าไว้ติ
ปลาอ้อยปลาอ้อยตัวหนึ่ง
หนึ่ง
โอ้โคตรมันเลยหนูปลาอ้อย
ขาวจั๊วะเลยที่ไหน
ได้ป้าอ้อยที่ไหนที่ไหน
เนี่ยตัวตัวยิ่งได้อยู่สานี่ย่างมันเลยนี่ตัวนี้
นี่อยู่สายตัวหนึงนี่อยู่นี่
ใจ
นี่ยิ่งได้อยู่นี่
นี่ตัวหนึงที่บัดนี้
มันขนาดเลย
ฮะ
บ่ได้ยิงนี่อยู่สายนี่
เนี่ย
นั่น
เออ
โอ้อยู่หันอีกเด้
เอออยู่นั่น
โอ้เสียดายเด้
ไปแต่แม่
เรียนกลัวกลัวมัน
น่ะ ไปเอามันไปเอามันดู
เอาการลั่นไหม
เรียน
ลองไปลองไปเบิ่งมุมมุมนั่น
เรียนเต็งแดงเต็งแดงแดงมาหาปลายตอกเลยเนาะปลาโถ่คือสิมักคักวะ
คือบ่ได้ยิง
มันก็บ่ได้ยิงเหลียวมันกลัวกลัวมามันกลัวข้ากับขึ้นมิดเลยบัดนี้ไปกลัวอยู่ไกลๆพุ่น
โอ้ โหจะเสียดายว่ะหนูใหญ่เลยเนี่ย
เอามา ที่ไหน
งูใหญ่เนี่ย
การลั่นไหม
โอ้โหอยู่กับหนูพุ่น
ไปไปลองมึง
ลองเบิ่งอยู่มุมนี่อยู่มุมก็อยากฆ่าเนี่ย
อื
นี่ได้เอาลายนี่มันค่อยดังดีลายที่ติดสติกเกอร์ไว้
ม
เออ
ทางนี้
อืม กระดิกค่อยๆมันก็ดังแล้ว
ตายตายแท้ๆอ้อมไปแจพุ่นติ
ไปไหม
เออไปเก็บเพิ่นเปลี่ยนนี่เป็นตูบเขาอยู่นี่เลย
ที่รอด
จะโดนได้กลับพี่จากดิ
บ่ยาก
บ่โดนดอก
อยู่นอนเด้อ เมื่อคืนไปบ่ได้จักโตเนาะเมื่อคืนนี่
ไปใส่
ไอ้มีแต่พวกสูบมาเนาะเต็มน้ำขอบมาดอยู่
ว่า
ไปมาด
อืม ไปหม้องใดเขาก็จองหมดเนาะเขาออยเขาจองหมดแล้วเนาะเขาไปไกลของเขาบ่ได้เนาะ จองหมดแล้วโอ้ยบ่มีหม้องสั่นเลยข้อยตายเลย หนูไอ้น้ำไอ้หนองหัวช้างมันแห้งลงนะ อันนี้หนูมันทอดลงไปรอน้ำ ห้อยขวดกินแซวเลย ป้านหยอดเขา
ยอดเขาแล้วมันสิเขาดีมันจังซั่น
เขาดีเหลียวเงิน ตอกคือกันมันทั้งตอกมีทั้งตอก ตอกมันเฮ็ดเองดอก มัดอุ้มปุ่มปิ้มอยู่
สิ่งเลยวะ นี่หนูบ่ถึกสิ่งเลยที่ไหน
เมนูวันนี้ครับผม ไม่หอมกรุบเลย อ่า หัวหนู สุดยอดมันนี่ โปะลงไปผักอีตูไทย เนี่ย เนี่ย ได้บัดทีนี้ หอมกรุบเลยบ่ อ่า จวดได้บัดนี้